สวัสดีครับ ร้าน Bkk Battery ดี เอส แอล อาร์ นะครับ วันนี้จะมาสาธิต สินค้านะครับ แนะนำสินค้า ตัวนี้จะเป็นแบตไลฟ์สดนะครับ ใช้กับกล้อง อี โอ เอส M นะครับ จะเป็น เอ็ม ห้าสิบ เอ็ม ห้าสิบ Mark ทู M หรือว่า เอ็ม สิบ นะครับ ที่ใช้แบตเตอรี่ แอล พี อี สิบสอง นะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งข้อดีของตัวนี้ก็คือเราจะไม่ต้องไลฟ์สดโดยที่ไม่ต้องกังวลว่าแบตจะหมดนะครับ วิธีการใช้งานง่ายๆเลยก็คือ อันดับแรกนะครับ ตัวสินค้าจะมีมาให้ในเซตนะครับ จะมีสายไฟนะครับ ตัวหม้อแปลงนะครับ อะแดปเตอร์ครับ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ dummy ครับ วิธีการใช้งานเริ่มต้นจากเรานำกล้อง อี โอ เอส เอ็ม มานะครับ ตัวนี้ทางร้านจะใช้เป็น เอ็ม ห้าสิบ นะครับ ทางร้านจะใช้เป็น เอ็ม ห้าสิบ อันดับแรกเลยนะครับ เราไปดูที่ตัวใส่ถ่านนะครับ เราเปิดฝาขึ้นมานะครับ จากนั้นเราถอดแบตเตอรี่เดิมออกนะครับ พอถอดแบตเตอรี่เดิมออกแล้ว เรานำแบตเตอรี่ dummy นะครับของเรา เราจะเห็นว่าแบตเตอรี่ dummy มันจะมีรูเสียบปลั๊กอยู่ตรงท้ายนะครับ เราใส่แบตเตอรี่ลงไปให้ถูกขั้วนะครับ จากนั้นล็อกให้สนิทนะครับ แล้วก็ปิดฝานะครับ เราต้องปิดฝาทุกครั้งนะครับ ถ้าเราไม่ปิดฝากล้องจะตรวจจับว่ามันจะไม่ให้เปิดใช้งานกล้องนะครับ พอเราปิดฝาแล้วเราจะสะกิดตัวยางนี้ขึ้นมานะครับ ตัวยางนี้จะมีหน้าที่ปิดกันฝุ่นนะครับ ใช้งานก็ต่อเมื่อเราจะใช้ปลั๊กที่เสียบแบตเตอรี่ dummy นะครับ จากนั้นเราเสียบปลั๊ก เรานำอะแดปเตอร์ขึ้นมานะครับ แล้วก็หยิบปลั๊กตัวเล็กๆนี่ครับ เสียบไปกับตูดของแบตเตอรี่นะครับ จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ อันนี้อะแดปเตอร์นะครับ แล้วก็ปลั๊กที่ต่อกับกล้อง จากนั้นเราเสียบตัวสายไฟ เอ ซี นะครับ กับ กับปลั๊กไฟบ้านนะครับ ตัวนี้นะครับ เสียบเข้าไปเลยนะครับ ฝั่งนี้เสียบกับอะแดปเตอร์นะครับ ส่วนฝั่งนี้เสียบปลั๊กไฟบ้านได้เลยนะครับ นี่นะครับ จากนั้นเราก็ทำการทดสอบด้วยการเปิดกล้องขึ้นมานะครับ นี่นะครับ เปิดกล้องติดปกตินะครับ สามารถใช้งานได้เลยนะครับ เราจะใช้งานในโหมดภาพนิ่งก็ได้นะครับ หรือว่าจะอัดวิดีโอก็ได้นะครับ จะใช้งานเหมือนการเสียบแบตเตอรี่เดิมเลยนะครับ ตัวนี้ใช้งานปลอดภัยครับ เป็นตัวแปลงไฟจากไฟบ้านนะครับ มาแปลงจากไฟบ้านเข้าอะแดปเตอร์นะครับ แล้วก็เป็นไฟให้ได้กระแสเท่ากับแบตเตอรี่ใช้งานปกตินะครับ เราสามารถใช้งานไลฟ์สดได้ต่อเนื่องนะครับ โดยที่เราไม่ต้องกังวลว่าแบตเราจะหมดนะครับ จากจากสินค้าตัวนี้นะครับ เป็นตัวแบตดัมมี่ เพื่อแปลงไฟใช้งานกับกล้อง อี โอ เอส เอ็ม ห้าสิบ ครับ ฝากสินค้าของทางร้าน Bkk Battery ดี เอส แอล อาร์ ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ